จริงๆดาบ Star Wars ต่อยอดได้นะ
ต่อได้ด้วยเหรอ
ต่อได้ต่อได้เพิ่ม damage ลบ speed สิบหกพ่อมึงตาย
เน้นรุนแรงไงล่ะ
โคตรกากเลยอะ
ปืนเราไม่ต่อยอดได้ไหม
ต่อไม่ได้ต่อไม่ได้
แย่จริงๆลำเอียงว่า ลำเอียงจริงๆ
ไปไปขุดต่อมา
ที่ขุดบอส หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พิกแอส เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
เพชรมันจะหมดแล้วอ่ะอัญมณีมันจะหมดแล้ว เพชรมันจะหมดแล้วนะก๊อฟมันต้องไปหาเพชรเพิ่มอ่ะทำ lightsaber มามันไม่มีอาวุธตี ก็อยากทำอะไรสาระมันก็เท่ด้วยแหละแต่มันก็แดกไม่ได้ ไป ต่อไป
ไปหนึ่งของเก็บก่อนเดี๋ยว ปล่อยบอทอยู่กับซอมบี้เลยนะ
ไม่กัดมันไม่กัดบอทล็อก
แล้วปืนอะไรสามบอกเลยมัน
แล้วใครเอาแร่บอสมาวางไว้ในนี้มันเนี่ย
เราไม่ได้เก็บนะเราก็โยนให้นายไม่ใช่เหรอ
เป็นกูแน่เลยที่เก็บ ติดใจปืนปะล่ะ
ถ้าเป็นปืนกลมันจะเด็ดมาก แต่ปืนเป็นเวทไงใช้เวทโอเคเลยคอมโบกับฟอนนี้ได้อยู่
ดูดิเหี้ยปืนเต็มคางเลยไอสัตว์
บวกเก้าเปอร์เซ็นต์
<laughs> เท่
เซตนี่แรงใช้ได้เลยเซต damage เวทเนี่ย
มันก็แรง
หนึ่งขอเก็บก่อนไหมลืม
มาเราเราจะได้ไปกันยังเนี่ยสรุป
อะไรเต็มเลยเดมอน
อาวุธไง
เก็บธนูเลย
ก็ ก็ก็ได้ก็ก็มึงโคนมาอีกสามสามกระบอกไม่ใช่เหรอก๊อฟ <laughs> โคนปืนมันต้องสามกระบอกยี่ห้า
โยนลูกธนูธรรมดาทิ้งกันไหม
ลูกธนูยังไม่ต้องโยนทิ้ง
ลูกธนูธรรมดาธรรมดาที่ไม่ใช่ธนูไฟ
ธนูอ่ะโยนทิ้งลูกธนูธรรมดาไม่ต้องโยนเก็บไว้
ใช้ทำเลย
นะใช้ทำลูกธนูอนาคตอนาคตมันจะมีธนูที่โหดกว่าปืนอีก
เรื่องเราต้องโยนอะไรทิ้ง คลังไม่เต็ม
ก็เพิ่มอีกกล่องหนึ่งไง กล่องเพิ่มอีก
โยนไม่ดีกัน
โอ้ยเฮ้ยซอมบี้มาแล้ว
ไหน แม่งรุ่นวัยรุ่นคนละยุคอะ
อะไรเยอะไปหมดเลยมั้ยเนี่ยด้านบน เราต้องสร้างบ้านให้ใหญ่กว่านี้ไหมเนี่ย
ก็กำลังจะสร้างป้อมด้านซ้ายสองข้างไง ด้านซ้ายกับด้านขวาเป็นป้อมปราการรับแนวหน้า ไม่ลงดันเจียนได้อีกดี
ไม่ได้แย่นะเนี่ยก็ดี
เราบอกว่าดีเลยแหละ
พระจันทร์แดงมันจะเป็นคืนที่ยาวนานกว่าปกติ
แต่แปลก กายบอลนี่คืออะไรมอน
ฮะ
เอ้ยไม่ใช่ดีวะนี่มัน นามปะอ่านผิด
เช้าแล้ว
ลูกบอลหนามอยู่ทิ้งกัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น โยนมาไม่อะไรไม่ใช้โยนมาโยนมาเข้าตัวเดี๋ยวไปเก็บให้ จะโยนทิ้งอย่างเดียวเลยจะทิ้งอย่างเดียวเลย
นี่เก็บเจอ
อ๋ออันนี้ไฟ
คือ
ไม่ปักได้ไฟสีม่วงเท่จะตาย
ไม่ตอนแรกอีกอันหนึ่งโอ้มือเดียวมือเดียวกันแม่ง
ก็เห็นอุกกาบาตเหลือแค่สี่สิบหกอันเองต้องไปหาเพิ่มแล้ว
ไปไป แต่จริงไม่ใช่เดียวไม่ใช่ยาวด้วยปืนแบบ
เอาที่ขุดเอาที่ขุดบอสไปแล้วใช่ไหม
เอาไปแล้วมาแล้ว
ได้ออฟอะไรอ่ะ
ออฟเหรอ บวกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ damage บวกห้าเปอร์เซ็นต์ critical และบวกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ตีชะงัก
สามออฟใช่ไหม
สามออฟ
อันนี้แม่งแม่งบวกให้ห้าออฟอ่ะ โคตรส่งพลังส่งพลังกระดาษอีกทีเหี้ย
ปืนนี่ก็สูงสุดห้าออฟเหรอ
เออสูงสุดห้าออฟห้าออฟดีสุด
แต่ถ้าออฟแล้วแม่งออฟแดงบนห้าออฟนี่เป็นไงมัน
อะไรนะ
ถ้าเป็นห้าออฟแล้วแม่งออฟแดงบนห้าออฟ
โกง
โกง <laughs>
บอกเลยว่าโกง
ออฟแดงเลย
ห้าออฟก็โกงแล้วห้าออฟแม่งสุ่มได้ยากจะตาย
ไม่ ไม่ออฟแดงออฟแดง ออฟติดลบอะ ออฟติดลบห้าออฟเลยออฟติดลบห้าออฟอะ
ฮะ นรกไอ้เหี้ยโคตรโกงเลย โคตรโกงเกมมาโกงเรา
<laughs> นั่นแหละแม่งห้าออฟไงออฟแดงห้าออฟ
มันก็มีนะติดลบสามอ่ะเนี่ยขนาด lightsaber ติดลบสิบหก speed สิบหกกูยังเครียดเลยอ่ะ ปกติมันก็เหวี่ยงช้าอยู่แล้วมึงติดลบสิบหกกูเหวี่ยงช้ากว่าเดิมอีก
แต่ปืนออฟออฟแดงมันนี่ไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่มันเรียกว่าไงมันชะงักอะเออออฟชะงัก
โอ้โห
ชะงักไม่ไม่ค่อยมีผลอะไร
กูกูซีเรียสกูอีกเพิ่ม mana สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เนี่ย แล้วไอ้กอล์ฟแม่งโคนมาโคตรเยอะเลยอะปืน
เอาไปขายทิ้งก็ได้นี่เออปั๊มตังค์
ให้พวกคนอื่นใช้แหละให้ให้ไอ้เขียวใช้เอ้ยเอ้ยยังเหลือยังเหลือยังเหลือ อันนี้ยังเหลือยังเหลือเนี่ย
เดือนไหน ชิ้นสองชิ้นไม่ต้องเอาก็ได้มั้ง
เหลือ เอาหมดอะ
กรรมการขุดนะขุดภูเขาเพื่อหากระสุนลูกบอล <laughs> บอลน้ำแข็ง
โอ้ยพอแล้วหมดยุคกระสุนน้ำแข็งแล้ว
<laughs> เรามาทำอ๋อไปเอาไอ้นี่
เอ็ม พี ซีปืนก็มาแล้วด้วย
ไอ้ dungeon ไป dungeon กันสินะโอเค
ยังขุดก่อน
เอ้ยถ้าเรา ถ้าเราเออใช่ใช่ขุดก่อน ถ้าเราเอาไอ้ปืนที่มันมีออฟไปคราฟคราฟเป็นบัตไอ้จรวดปืนจรวดนี่จะเป็นไงมัน
ออฟก็หายไง
ออฟหายแล้วสุ่มออฟใหม่ใช่ไหม
มันมี เอ็น พี ซี ที่ต้องสุ่มออฟอยู่โคตรแพงอ่ะสุ่มรอบละครั้งนี่แม่งใช้แม่งแม่งใช้ยี่สิบโกอ่ะ
ลืมลืมไปซะคราฟใหม่ไม่ง่ายกว่า
เออครับใหม่มันเปลืองสุ่มก็ได้ หลังๆตังมันหลังๆตังมันหาง่าย
ไม้แม่งตา
เห็นเห็นดาวป่ะเห็นดาวสีน้ำเงินป่ะมันจะ drop mana มาอันนี้คือยุคยุคของที่มันเราเราเริ่มใช้ mana ได้แล้วเว้ย ใจเลยกระสุนไม่ต้องคราฟใช้ mana แทน นี่ไง
ไม่อยู่ข้างล่างเลยแต่ไม่น่ามีใครไปก่อกวน
เฮ้ยขุด ที่ขุดได้แล้วที่ขุดได้แล้ว
แม่ง แม่งตก ตก
<laughs> ทำได้ดีนี่นะก๊อฟ
มันต้องไปที่ขุดเอ้ยต้องไปที่จับสองอันแม่งจับอันเดียวแม่งจับปืนเลยแม่งจับต่อไม่ได้เลย
แน่นอน
ต้องไปที่จับไอ้ไอ้ที่จับแบบสองอัน ไม่ก็สี่อันไปจับ
เอ้ย มาเกาะแตกกูนะเว้ย
ยาวับหาเพื่อนอยู่ไหนจำได้มีอยู่ขวดนึง
เกลียดวิ่งขนาดนั้นเลยเหรอ
เออดิ จำได้แม่งขวดนึงไปโยนไว้ไหนวะเนี่ย นี่ไงมีตั้งสองขวดใช้ใจไปเถอะ กินยังไงวะ ไม่ใช่ไงวะมัน
อะไรอ่ะ
อย่าว่าหาเพื่อนเราเข้าตีเนี่ยเนี่ย
เข้าตี้กันแล้วเนี่ยสีแดงอ่ะ
แล้วมันวับยังไง โดบไปไง
มันโดบไม่ได้อ่ะ
ไปได้ไงได้แล้ว ตลกมากที่จับแม่งต้องมีสองอันแม่งจับอันหนึ่งพลาดจะได้จับอีกอันหนึ่งได้ เก็บตังค์ก่อนแม่ง หลายโอเอหลายทองเลยมั้ง ศพ ทิ้ง
มาช่วยขุดหน่อย
สรุปจะให้ช่วยคุณหรือจะให้ช่วยกันนะ
ช่วยคุ้มกันหน่อยก็ดี
อืมที่จับแม่งอย่างแย่เลย อ้าวเมื่อกี้ไม่ใช่ศพเราเหรอแม่งศพใครวะเนี่ย
ศพกูเอง
อ๋อ ก็ว่าไม่แปลก หลุมศพแม่งเคยมีสองหลุม แล้วอันไหนก็ตกที่นี้ตายใช่ไหมมัน
ใช่
แม่งสั้นหรือว่าสั้นนะไอ้มดไอ้มันไอ้ที่จับอันเดียว
ฮะ
ก็แม่งสั้นนะแม่งจับไม่ค่อยถึง
น่าจะสั้น
ใช้ยากอยู่
เฮ้ยแร่ตกลงไปก๊อฟเก็บด้วย
เห็นไปนึงคืนยังไม่ได้เลยซ้ำ
แร่มาอยู่ตรงนี้นี่เอง ทำไมไม่ปีนเชือกมาล่ะ
เท่แม่งตกกันแล้วเนี่ย
เท่เท่
มันไปอยู่ข้างบนเนื้อแม่งอยู่นี่มันอันตราย
โอ้ยเฮียไม่สะท้อน damage ไอ้สัตว์ไม่ขุดไม่ได้
อะไรวะ
ตีที่คาบบอส
ระเบิดวางระเบิดไม่ได้เหรอ
ฮะ
โยนระเบิดไปเลย
ก็โยนดิ มันของมันจะหายเป็นบางส่วนนะเด็ก ถ้าเราอยากได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เราก็ต้องเอาแบบ เอาแบบขุดอย่างเดียวอะ
พวกผมสามารถเกิดข้างบน โอ้เต็มเลยแม่ง ขออนุญาตปิดปากอ่าวก่อนแม่งเดี๋ยวตก
โอ้ยสายทับ
โอเค เกิดอะไรขึ้น
ฮะ
เกิดอะไรขึ้น
อ๋อโดนละโดนโดนหินลวกเฉย
เดี๋ยวเดี๋ยวแบ่งยิงแบ่งยาวับนะเป็น มีเดียวยาวับเก็บไว้ได้หยิบมาหมดเลย
ๆอะไรวะน่ะ
ที่เผื่อหยิบมาหมดเนี่ยยาวับ เดี๋ยวนี่กดจูนให้ตอนถึง สามร้อยห้าสิบตัวแม่งได้ธงพอดีกันแต่จะบอกเลยว่าไม่ได้ธงมา
ฝากไว้อันเดียวก็พอหรอก
อันเดียวอันเดียว มาที่บ้านมีอยู่ห้าธงอะ
<laughs> โคตรเยอะเลยเยอะเกินกันเยอะเกิน
มอมันเกิดมาเยอะเกินมากกว่า
กระสุนต้องซื้อเอาอ่ะ
ปืนอะไร
ฮะ
ปืนอะไร
กระสุนธรรมดากระสุนปืนธรรมดา
แล้วปืนสตาร์นี่ใช้อะไรยิง ดาวหรือไง
ใช่ใช้ดาว มันเป็น อาร์ พี จี ดาวอ่ะยิงก็ปิ้วปิ้วปิ้วไร้สาระชิบหาย ตรง
แต่ damage ก็ดูแรงอยู่นะ
มันรุนแรงไงแต่มันยิงแล้วมันหายไปเลยไง
อาร์ พี จี หายนะหรือว่าอะไร
อาร์ พี จี อะนะ
เปล่าหมายถึง อาร์ พี จี หายหรือว่าอะไรหาย
อ๋อไอ้ดาวหาย
ไม่เป็นไรดาวไม่หาเรื่อยๆ คงไม่ถึงขั้นใช้บาซูก้าบ่อยหรือ
มันไม่ได้ใช้บ่อยขนาดนั้นแหละแต่มันยิงทะลุไง มันยังมีเหลืออยู่นี่หว่า ไอ้แร่อุกกาบาตห้ามเหลือเลย อนาคตอาจจะมีตกมาอีกก็ได้ถ้าโชคดีนะ
เดี๋ยวอนาคตเราก็เปลี่ยนนี่ไปเถอะเปลี่ยนระดับความยาก
ยังอนาคตมันยังอยู่อีกไกล
ก็ไปถึงตอนเปลี่ยนระดับความยากไงเออ ตอนเราหาของครบแล้วก็เปลี่ยนระดับความยากให้มันยากสุดไง
โอ้ยเมืองยากสุดแม่งตีบอสอย่างเดียวอ่ะ โอ้ยสลามแม่งตีแล้วติดสโลว์ โอ้ยชิบหายเอ้ย
ว่าไม่เกิดด้านบนไม่ค่อยเกิดด้านล่างไม่รู้ทำไม
โอ้ โอ้ยเหี้ยโอ้ โอ้ โอ้ยซ้ายมันตกทับหัว
เดี๋ยว แปะแปะแปะหรือว่ายาวาให้
กูต้องวิ่งกลับมาใหม่ใช่ไหม
นายก็มาแบบขุดลงไปขุดเลย อ่ะเดี๋ยวเอายาวาให้เราโยนโยนไว้เลยก็ได้มั้ง โอ้ยิงเด้งสอง ไม่ได้สี่ร้อยตัวนะ
อิ่มอิ่มอิ่ม
หนึ่งพันตัวมีอาชีพอะไรไหมเนี่ย
วิ่งกันยาว
ทีนี้โยนไว้ในตอนไหนถึงเฮเลียนายเดินมา
ๆบอกเลยกูต้องตายอีกเยอะตั้งกองไฟดิ
เราแยกไป เอาไปหกอันแล้วกันเราเตรียมโยน
พอภูเขาน้ำแข็งแหว่งแล้วมันขึ้นยากชิบหายเลยวะ
อุกกาบาตแม่งหล่นใส่ไง แล้วเราก็ขุดเล่นกันด้วย <laughs> แบบยุ
นี่ไงมีคน
ย่ำยีมาก
มีคนมาขุดเล่นไงมันเลยขึ้นยาก ยากยัง
เฮ้ยมอน
อะไร
อย่าว่าไม่ตกไปในหลุมนะที่นายขุดเมื่อกี้
ฮ่า
ลงไปเก็บด้วยกัน ไม่ตกไปในหลุมพอดีเป๊ะๆเลยไอ้รูเนี่ย ทิ้งดิ่งไปเลย หนึ่งพันเมตรแม่งยังไกล
เขียดม่วงไง เราต้องไปตีบอสม่วงตรงนู้นด้วยมั้งเนี่ย
อยากแตก สำรวจ dungeon เลยนะเดี๋ยวคุณตรงนี้เสร็จไปสำรวจ dungeon กันเพราะมันอยู่ติดนะ มอนทิ้งดิ่งไปทิ้งดิ่งไปด้านล่างแล้วเผื่อโยนยายาวาไปมันตกไปทางล่างหกขวดเนี่ย
โคตรเปลืองเลยเฮ้
ดิ่งไป ดิ่งเลยดิ่งเลย
ได้แล้ว
โอเค เก็บติดตัวไว้ก็ได้นะเผื่อว่า
กูบอกเลยกูต้องตายอีกหลายตัว
sniper sniper
โอ้ยแม่งแอบมาหลอย โอ้ยโอ้
ใจเย็นใจเย็น
แม่ง
ตอนนี้เจอมันเยอะแปลกๆเลย สี่ร้อยห้าสิบตัวแหละ ตกอีกแล้วเกือบ แม่งเอ้ย อันตรายมอนแม่ง
อันตราย
จะไม่จะไปไงเนี่ย แม่งไม่มีไฟมองไม่เห็นด้วยนะ ผมเล่นสูตรต่อบล็อกต่อบล็อก แม่งเอ้ยเสี่ยงตาย
ไฟก็จะตก หวยเสียงที่หายเลย
อะไรเนี่ยทรายตกไงเนี่ย
โอ้ย
เกิดอะไรขึ้น
ทรายตกใส่
ที่นี่มันเป็นทราย
นรก
ไม่เป็นไร มีครับครับ แลดูแลแม่งแบบแลกด้วยชีวิตเลยนะ
แร่นรก
แร่จากนรก
มันใช้ไงเนี่ย
กดคลิกเอ้ยกดแมปขึ้นมาแล้วกดที่ตัวเพื่อนอะ กดแมปขึ้นมาแล้วจิ้มที่ตัวเพื่อนเลย
จิ้มจิ้มไงวะ
ก็กดคลิกซ้ายไง
ไม่ตัวเพื่อนมันจะดูจากไหนวะ
กดตีเขาเรียกไงกดแท็บอะกดแท็บแล้วก็เลื่อนเลื่อนไปหาเพื่อนเลย กด M เออกด M แล้วเลื่อนไปหาเพื่อนแล้วกดจิ้มที่ตัวเพื่อนอะ
อ๋อ เดี๋ยวนะ ยาในตัวมีทั้งหมดหกขวด
กดทีนึงก็เสียหนึ่งขวด
มีอย่างไกลเลย ทำไมในเอ็มมันไม่ขึ้นวะ
นี่กด M เนี่ยขึ้นเห็นตัวนายด้วยเนี่ย ว้าไปหานายเลยก็ได้เนี่ย
ไม่ไม่เห็นตัวไอ้กอฟวะ
เลื่อนมาด้านซ้ายเลื่อนมาด้านซ้ายตรงไอ้
นี่ไงเจอแล้ว ว้าวฉันกลับมาแล้ว ขอตังค์ด้วยโดนไม่หมดเลย อร่อย ได้มายี่สิบเอ็ด
ไม่เจอ ห้าร้อยตัว
โอ้ย
ผมไม่ทรายรุนทับได้เนี่ย
มีแต่รู้เว้ย โหแม่งมาหากูเต็มเลย
เดินไปเก็บเงินนะเลยไปหานาย
lightsaber ตีทีเดียวตายก็ตีทีเดียวก็ตายแล้วเนี่ยว่ะ โอ้ย
คิดเองหรือเปล่าถ้าธงเยอะขึ้นแม่งแรงขึ้น
โอ้ยเยอะเจ็บ
เออเดี๋ยวมันไม่ยิงทีเดียวตายเดี๋ยวสามธงเนี่ยปักสามธงนะแม่ง
โอ้โอ้
หรือไม่คิดที่ข้อดวงดีคิดที่ข้อทุกนัดนะ
จะกรีดร้องนั่น
เอ้ยมันเหมือนสแต็กธงได้ปะ
น่าจะสแต็กซ้ำได้มั้งไม่รู้เหมือนกัน
ดูดิไม่ไม่ยิงทีเดียวตายเดี๋ยวคิดที่ข้อหกสิบแปด
โอ้ยเชี่ยทรายไม่ตกไม่เยอะ
เออไม่คิดที่ข้อหกสิบแปดยิงธรรมดาสามสิบ ไม่เหมือนสแต็กได้ คิดไปเองน่าจะดวงดีคิดที่ข้อเฉยมั้ง <laughs> ได้แค่ดวงดีตีคิดที่ข้อรัวๆเฉย
โอ้โอ้ยเชี่ย
โอ้แม่งเยอะมาก ไอ้มอนมีดาวม่วงไอ้ดาวน้ำเงินตกตกอะ
ดาวน้ำเงินก็เก็บแล้วได้มันจะได้มานา
อ๋อรีมานานนะ
ใช่ใช่
หานายเต็มเลยมอน
ใช่สามตัว
กี้เดินไปเก็บหมดเลยเดินไปเก็บดาว <laughs> ไอเดินเดินไปเก็บตังค์ พอดีเดินไปเก็บดาวด้วย พอดีเดินเก็บดาวด้วยดาวมันเรียงแถวเลย
มาลุมกูแล้วก็
<laughs> สอรี่กำลังกลับไป อะไรโอ้ ผีโซนม่วง ดูแม่งพยายามกินแล้ว อะไรโอ้โห อยู่มอสโซนม่วงก็โผล่มาเต็ม อุ้ยแม่งเกือบดันตก ซอมบี้ตกไปมั้ง ยิงไม่ทันยิงไม่ทัน
โอ้ มาทำไมเนี่ยซอมบี้
แม่งเยอะมากเมื่อกี้แม่งมาโถมโถมหนักมาก ตกไปตัวนึงแม่ง
แร่ไอไอพวกมอนนั้นหายหมดยัง
มอนนั่นหายแล้วหายแล้ว
หมดละ
ที่ว่าที่ว่าที่คุณต้องปักไฟตรงนั้นที่มองไม่เห็นซอมบี้ไง
อะไรวะเนี่ย
พอดีที่ ขุดครบแล้วเหรอ
ครบแล้ว
อะไรเนี่ย อ๋อเสียงบอส บอสอะไรบอสลูกตาละ ตังแป๊บ
อืม
ของเต็มปะ
ไม่เต็ม
ไปนี่ไหมดันเจียน
ก็ก็พอได้อยู่พอถูๆไถๆของได้อยู่ เฮ้ย
เกิดอะไรขึ้นมัน
ตกรู ต้องใช้อันนี้ไปก่อนอ่ะ
โหเลือดแม่ง มาพวกเรา
แล้วลงไป